เจริญพรญาติโยม นี่นะพื้นพื้นที่หม้องนี้นะที่ที่จะเอาบัวแดงมาปลูกเพื่อที่จะขยายพันธุ์นะ เพื่อที่จะให้มันงามนะครับทุกคน นี่ละพื้นที่หม้องนี้อยู่ที่
ไปเอาอาหารมาโกนมันก่อน
วัดบ้านหัวเหล่า
โมงกว่าห้าโมงไปเอาอาหารก่อน
อำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษคลิปที่แล้วก็ได้ไปเอาบัวแดงมา
ฮะ
เพื่อที่จะเอามาขยายพันธุ์หม้องอยู่สาวัดบ้านเฮาเนาะ เพื่อที่จะให้มันสวยงาม นี่นะครับ อันนี้หลวงปู่ก็เฮ็ดสะพานเฮ็ดสะพานไม้เพื่อที่จะย่างลงมาเพื่อจัดงานวันลอยกระทงเนาะ นี่สะพานไม้ก็เคยถ่ายคลิปลงไปให้เบิ่งแล้ว หลวงปู่เพิ่นก็บูรณะจัดสรรขึ้น หาไม้มาเฮ็ดสะพานเพื่อที่จะ เพื่อวางแผนล่วงหน้าเพื่อที่จะจัดงานลอยกระทง เพื่อที่ญาติโยมจะได้มาลอยกระทงกันอยู่วัด
เฮ้ยไปติด
บัวขาวก็เก็บมาปลูกแล้วนะครับนี่เต็มสระเลย
บ่เป็นแต่ที่หลวงปู่ลุยจะไปอาบน้ำเลย
ก็เลยมีแนวคิดเอาบัวแดงมาปลูก ผสมผสานขึ้นนะ
ทำอย่างมันเปลี่ยนฝนเลยสิ
อยู่ในสระนี่ก็สิมีเลี้ยงกบนำเดะ ก็จะมีกบ มีปลาข่อ ปลารวมนะ แล้วก็มีหอยที่ญาติโยมเพิ่นเอามา เอามาปล่อยนำ มีหอยนำ มีกบ มีปลา มีหอย
อืม
นี่หลวงปู่ก็กำลังให้อาหารปลา
ขนาดจ้างเขาไอ้ถางออกนี่แต่แต่ตอมันตายนี่ก็เบิดหลายบางทีขนาดถางถางบ่ทันตะกี้ตอมัน
อันนั้นก็บัวแดงที่
ซุ่มตอมันก็พยายามจ้างจ้างให้เขาลงถาง
ไปเก็บมา รอ
มันยังขึ้นใหม่
รอปลูกนะ
อืม
เดี๋ยวนั่งพักจักหน่อยก็
นี่
จะเอามาลงปลูก
กูว่าไอ้
เป็นแถวเป็นแถวหม้องนี้
นี่ตัด ว่าจะไว้ล็อกทั้งนี้ทั้งนี้ไว้ลอยกระทงคิดว่า
เนี่ยเป็นแถวยาวมาเลย เพื่อที่จะให้มันขึ้น เวลามันขึ้นมันติดมันสิได้สวยงาม
ไว้เขา บ่มีคนลุยไปเอาหมากมากิน
มันยังขึ้นเป็นแถวเรียงงามดี ขึ้นแซมกันกับบัวขาวนะญาติโยม
นี่หน่วยมันพอกิน นึงบ่ให้แก่
เดี๋ยวฝนตกมาเดี๋ยวน้ำก็ขึ้น น้ำขึ้นแล้วก็ สวยงามนะครับ
ลองน้ำหนักเบิ่งเจ้ามันลวด <laughs> ไปลองขยม เยอะเลยกูคิดว่าเออขนาดจ้างเขาแห่เกี่ยวเยี่ยม
นี่ก็เป็นสะพานไม้ เวลาวันลอยกระทงหรือมีกิจกรรม
ตัวนี้เห็นความนี่ปูเห็ดข้างขึ้น
หยังอยู่วัดก็
ว่ามันก็มันก็ยุบซื่อๆนี่ตะกี้เขาบ่มีค่านี่ปูไม่เฮ็ดขึ้นใหม่
สิได้มา เดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจ ให้จิตใจสงบสุข
นี่เดียวเดียวแม่นหน่อยนึงนี่ แต่ว่าเป็นอย่างนั้น
นี่ก็เป็นพื้นที่วัดนะครับ
มีใครขึ้นมาเขาบอกว่าจะพูดว่า อย่างดี
พื้นที่วัด รอปลูก
มัน ผมซุ่มเป็ดนั่นเลยจะคน เดี๋ยวครูจะจ้างเขาเห็ดเหล้า
วัดของเราก็ร่มเย็นนะครับ
เห็ดเหล้าไป
ต้นไม้หลาย
สิมุ่งสองขา
ร่มเย็นมีแต่ต้นไม้ใหญ่
มุ่งขานี้มุ่งขาหนึ่งน้ำ
บัวขาวขึ้นก็งามงาม
สวยงามไหม
อืม
เดี๋ยวไว้ปูสิลง ลงเฟซไปย่ำบัวแดงมันออก
สวยงามมาก อืม
ย่ำบัวแดงมันออกดอกออกหยังมา แต่ปูกับทายแต่ทางบ่ได้ทายลงเฟซลงหยัง
เดี๋ยวยามบัวแดงออกเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
เออย่ำ
ยามบัวแดงติด
ย่ำบัวแดงมันติดมันออกดอกนี่
อืม
มันสิงามเป็นสายเลย
มันสิขึ้นงาม
แถวนี้ย่ำน้ำลดลงก็จะหามาใส่อีก
สวยงามอร่ามตา
นี่ย่ำย่ำลอยกระทงน้ำมันอยู่แถวนี้นี่แถวป่าหญ้า ตัวนี้ปล่อยพอดี
ตอนนี้ฝนยังบ่ทันตกน้ำยังน้อยอยู่
อันนี้อันนี้ปล่อยกระทงพอดีเลยพอตอนนั้นปีที่แล้ว อันนี้ปล่อยกระทงไปจังสี่พอดีเดี๋ยวหาเห็ดเล่ากันแบบดีบัด ตอนนี้ยังงบขาดงบอยู่ ในเมืองแต่ชั่วโมงนี้ก็บ่ทันได้ตัดให้เฮ็ดเล่ามาแล้วก็จังว่าสิตัด